วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมากินก๋วยเตี๋ยวลุงแดงกันนะครับ อยู่ที่ท่าชัยอยู่ฝั่งเดียวกับเซเว่น
ซอย 8
อยู่ซอย8นี่แหละลุงแดงก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ยางมะตูมเลี้ยวเข้ามาเลย ป๊าบเอาฮะ ถึงเลย นี่นะคะเข้ามาหน่อยเดียวก็ถึงแล้ว ที่จอดรถ อันนี้คือร้านประจำของเรานะคะ เรามากินบ่อยๆ เข้าไปดูข้างใน โอเคนี่เราก็ลงจากรถแล้วนะคะ แล้วก็จะมานี่เลย ร้านนี้บรรยากาศดีมากๆ เลือกนั่งได้ตามสบายเลยนะจ๊ะจะนั่งโต๊ะไหนกัน นี่อันนี้มาแล้วนะครับนี่บะหมี่ของเด็กนะคะเด็กน้อยกิน
มาเนี่ย
ของเด็กร้านนี้ก็เด็ดอีกอย่างก็คือแคบหมูอร่อยมาก กินกับน้ำใบเตย อร่อยอร่อยนี่เด็กคนนี้ อันนี้บะหมี่เด็กอาปาย เนี่ยกำลังรอ อย่างขมักเขม้น นี่ค่ะกำลังรออย่าง มืดๆหน่อย ชอบบรรยากาศร้านนี้บรรยากาศดีลมเย็นๆสวยๆ อันนี้เป็นร้านประจำของโยนะ
ไอ้เป็นนี่
มาเมื่อไหร่ก็จะ ใครไปใครมาก็จะต้องมากินร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวลุงแดงอร่อย เดี๋ยวรอดูของผู้ใหญ่ อันนี้เส้นหมี่ขาวพิเศษ ของพี่ตุ้มน่ากินมากไข่เป็นลูกเลย ว้าวมากอันนี้เอาไป อิจฉา
เนี่ยตะเกียบแล้วโทรศัพท์มันจะล้ม
ยิ่งใหญ่อลังการ
เบนตะเกียบพ่อ
อร่อยไม่อร่อยก็ถึงขนาดน้องสแตมยกซดเลยนะคะ โคเรียสไตล์ มาแล้วอันนี้ของโยของน้องเบนเหมือนกัน บะหมี่ น่ากิน สุดๆกินกับแคบหมูยิ่ง perfect โอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะเพื่อนๆ บาย